เรามาดูยุคโลหะกันบ้างครับ ยุคโลหะมีด้วยกันอยู่ 3 ยุคครับ ก็คือยุคแรกคือยุคทองแดงครับ ในสมัยนั้นนะครับ คนในสมัยนั้นสามารถคิดเครื่องเติมลมในอากาศได้นะ นักเรียนเจ๋งมากเลยนะ เพื่อหล่อหลอมโลหะนะครับ เราก็ได้โลหะที่เป็นทองแดงมานะครับนะก็เอามาสร้างเป็นอาวุธกันนะครับ แล้วก็ยุคต่อมานะเป็นยุคที่ 2 ก็คือยุคบรอนซ์นะเนื่องจากว่าทองแดงนั้นหายากก็เลยต้องมีตัวโลหะอันอื่นเข้ามาผสมนะครับ ก็คือที่หาได้คือดีบุกนั่นเอง นี่คือเป็นรูปแบบของดีบุกต่างๆนะครับ ที่พวกเราเห็นนั้นอันนี้คือกองนะครับกองมโหระทึกนะครับ ที่ทำด้วยบรอนซ์นะครับ ด้านบนก็จะเป็นแผ่นบางๆครับนะนี่ก็เป็นอาวุธนะครับ ซึ่งมีสนิมเกาะอยู่นะครับ บรอนซ์นี่จะมีความพิเศษคือความสวยงามนะถือว่าเป็นครูแม็กถือว่าเป็นความสวยงามของโลหะชนิดนี้ เมื่อเวลาเป็นสนิมก็จะเป็นเขาเรียกว่าสนิมเขียวนะครับ สนิมเขียวนะอันนี้มีชุดเกราะนะที่เป็นลักษณะของไว้ในการสู้รบในสมัยนั้นนะครับ ขวานต่างๆ เข้าสู่ยุคที่ 3 ครับเขาเรียกว่ายุคเหล็กนะครับ ยุคเหล็ก ยุคเหล็กหรือยุคไอรอนนั่นเองนะใครที่มีอาวุธหรือแร่เหล็กมากๆ แล้วก็มาทำเป็นอาวุธเนี่ยถือว่าเป็นขยายนะอารยธรรมของตัวเองได้กว้างไกลแล้วก็คือพวกเป็นความมั่นคงความแข็งแกร่งนะครับของอารยธรรมตนเอง